ยี่สิบแล้วเนาะ สิ่งที่แม่อยากจะขอ แม่อยากขอให้ดินบวชให้แม่ได้ไหม
ดินสัญญา ไอ้ดินจะบวชให้แม่แล้วก็พ่อหลวงแดง
ดินสัญญาเลยนะ จ้า ดินดินจะบวชได้ลูก
เฮ้ย
ฮะฮะ
ใครจะบวชเราข้างในมีคนอยู่เปล่า
ลูกชายฉันจะบวชแล้ว
ใครแม่
ออกมารับผ้าทีเดี๋ยวหมากัด
เอา แม่ พระมาลูกพระมา
เดี๋ยวหลวงตาไปรับเอง
ไปไปไปนิมนต์พระหน่อยนะลูกนะ
บ้านช่องไม่เงียบกริบก็ไม่รู้เนี่ย
จะรู้ได้ไงแม่ อ้าวหลวงพี่
อ้าวว่าไงโยม
มาได้ยังไง
เดินมาซินั่งเครื่องบินมาได้หรือ
นึกว่าได้ความควันทูบอ่ะ
อืมได้กลิ่นควันธูปได้ข่าวว่ามีงานไงจะบวชนาคไง
จะบวช
จะบวช
บวชพี่ชาย
บวชพี่ชาย
เชิญเข้ามา
โอ้ น้องสาวยังสวยไปตรงไหนล่ะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
บอกสิ
อ้าว
ทำไม
เอา
ทำไม
ศีลขาดแล้วเนี่ยหลวงพี่
ศีลจะมาขาดได้ยังไงแค่ถือไม้ถือมือฉันไม่ใช่ใบมีโกนนะจะได้มาตัดสินได้เอา เออ
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ว่าไงโยม
คือ ลูกที่ฉันครบบวชแล้วเจ้าค่ะอายุ
จ้า
ก็อยากให้เขาบวชให้สักหน่อยนึงเจ้าค่ะ
โอ้อยากจะบวชลูกชายว่างั้นเถอะ
เจ้าค่ะ
คนเราวันนะโยมเขาว่าจะบวชไม่ใช่ว่านึกอยากจะบวชก็บวชนึกอยากจะสึกก็สึกบ้ามาหลายคนแล้วนะโยม
จริงเจ้าค่ะ
จริง
ก็เลยอยากจะให้หลวงพ่อคือหลวงพ่อนี่มาแล้วก็ดีอยากจะให้ดูดวงให้สักหน่อยนึงว่าจะมีเลิกบวชได้วันไหนเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วลูกโยมเกิดวันอะไรอะ
เกิดเกิดวันอะไรนะลูก
วันจันทร์ครับแม่
วันจันทร์
เกิดวันจันทร์เจ้าค่ะ
วันจันทร์เท่าเลิศเวลาสี วาสนาแสนดีไม่มีไหน พูดจาก็แสนสนอเพราะจับใจ เหมือนเสียงปี่พระภัยจับใจนักไอ้หนูเงยหน้าหน่อย หญิงฟังหญิงหลงพะวงจิตแต่ชีวิตแต่งงานอาการหนักมีเมียก็ตัวใหญ่เหลือมันผีเสื้อยักษ์ขอทายทักคนเกิดวันจันทร์นี้ไม่ดีเลยโยม
เออ
หลวงพ่อสงสัยไม่ใช่วันนี้เจ้าค่ะ
ฮะ วันอะไรเล่า
เกิดวันอาทิตย์เจ้าค่ะ
เกิดวันอาทิตย์
เจ้าค่ะ
อันไว้หลายวันจังนะโยมเนี่ยเนาะ คนเขาว่าคนวันอาทิตย์นะโยมนะ
ทำไมเจ้าค่ะ
เป็นคนเกิดราศีสิงห์
เจ้าค่ะ
แล้วราศีสิงห์ตอนนี้จะต้องโคจรไปพบกับคนราศีมังกรคนราศีสิงห์กับคนราศีมังกรตอนนี้ไม่ถูกโฉลกกันคนราศีสิงห์ตอนนี้มีเคราะห์ตกที่นั่งต่ำทำไมบวชภายในตะวันตกดินวันนี้นะโยมจะต้องตายโหง
แม่
จริง อยู่ไม่ได้แล้วกูน้ำตาไหลเต็มบ้านไปก่อนนะโยมนะ โชคดี
ดินกลัว
ไม่ ไม่ต้องกลัว จับไว้นะ ไม่ว่าดินจะอยู่ที่ไหน ดินจะมีแม่อยู่ข้างๆในเมื่อยามที่ลูกล้ม แม่คนนี้เราจะคอยประคอง แม่สัญญา
ฟังเสียงคนเขาบวชลูกหลาน
ปวดเดี๋ยวนี้เลยนะลูก
ชื่นบานเขามีขบวน แสนโก เรา เลี้ยวมองต้องร้องไห้โฮ หลับตานั่งท่องนะโม เสียงชัยโย โห่ร้องก้องมา
ฟังเสียงคนเขาเปิงยินดี เขา มี ทั้งพ่อและแม่ แต่ว่านำหน้า มองหญิงชาย มากมายเกินตา แล้วเลี้ยวมองดูข้า มีเพียงลูกยาคนเดียว
มือที่จะถือใบตอง
แม่รักลูกนะ
ประคับประคองลูกร้องหาพ่อมันก็ สุดเลี้ยว ดังเรือน้อยลอยน้ำเที่ยว เหลือแม่คนเดียว เลี้ยวหาพ่อจ้า อยู่ไหน
ฟังเสียงคนเขาสั่ง เวียนเทียน
เขา เวียนเลี้ยวตาไปมอง ร้องไห้
บุญแม่ โลกนี้ ตั้งใจ
อุทิศกุศลดลให้ วิญญาณพอได้ สุขเอ่ย
ไปลูก
ความหนำใจความสะใจกับทีมงานเพชรดวงใจ นำโดยพระเอกนักร้องเสียงหวานสถานจิตหญิงเจรัตน์ในท้องเรื่องรักอันตราย เรามาชมกันต่อไปครับ ย้อนรอยถอยกลับไปยังขุนเดชอีกครั้งหนึ่ง
เลี้ยงลูกศัตรูอยู่จนโตกว่ามันมาทะโลกับเรา ถ้ามันรู้รักรักเรา เราคงต้องเน่า แน่ๆอยากใช้แผนโกงคอยบงการเพื่อให้ พวกมันตายหมู่ ฮิตเลอร์อย่างเราใครเขาก็รู้ ไม่ยอมเป็นผู้พ่ายแพ้ ไม่ไว้ใจ ใครจริงจัง ต้องนั่ง ระวังตัวแจ ใครบวชนาคผ่านบ้านวะ บับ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  ถัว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  ไอ้ดินเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ไอ้ดินกับลำดวน อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆไม่เคยจะบอกสักคำ โห ไอ้ดินมันไม่มีพ่อใครจะประทายบาปให้มัน อืม ได้ ล้างบาปสักที ดินเอ้ย ไป เดี๋ยวพ่อจะสบายบาปให้เองลูก
ถึงวัดเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหลวงพ่อหรือยัง
ครับแม่
มาสักทายกอยู่หรือเปล่าลูก
เขาต้องมาสอนหน้าก่อนใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร บอกอะไรล่ะ อ๋อ
แม่หามาด้วยเหรอ
แม่ไม่ได้หามาหรอกเขาเสือก
บัตรเสือก รอแป๊บนะ
เอาเอา เป้าเป้าเจ้าค่ะ เป้า
เออ จะบวชแล้วนะนาคนะ
ครับ
เดี๋ยวตั้งใจฟังหมอนะหมอจะทำขวัญให้ฟัง
ครับ
ว่าพ่อนาคนั่นนะตั้งแต่กำเนิดเกิดมานะ่ะแม่ลำบากขนาดไหน
ครับ
ตั้งใจฟังหมอนะนาคนะ อีหนู ไปหาไอ้พนันไม้หนหมอหน่อยไป ยายาแก้ไอหมอลืมไว้หลังบ้านนะลูก เร็วๆนะ ตั้งใจฟังเลยนะนาคนะหมอจะเริ่มทำขวัญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
นะโม ตัส ภะคะวะโต อะ ระหะ
อะไรนะครับหมอ
คอยยังชั่วยาแก้ไอ ตารวงข้าวนาค ถึงไหนแล้วล่ะ
นะโมแล้วครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัม มางวดหน้าแทงกันสนะ มาแข่งกับสองนะ สามจบนะ สักเค กาเมจรุเปคิริสิครตเตจัลตลิเค วิมา ตัว ถึงไหนแล้ววะ สีสีสี วันนี้วันดีสีเหลืองวันจันทร์อังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีแสดนะ วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วง วันอาทิตย์ ไม่รู้นะพนาคนะ สีทั้งเจ็ดวันละสีกันให้มันสีให้ไฟแรบแป๊บ แป๊บแป๊บเลยนะพนาค ฟังกันต่อเลยนะนาคนะ
ครับ
ตอนนี้หมอก็ได้ยกครูปฏิสนธิเสร็จไปแล้ว หมอก็จะแหล่ให้นาคฟัง
ครับ
ว่าทั้งเก้าเดือนนะแม่เจ็บท้องขนาดไหน
ครับ
นาคฟังซะนะ พ่อนาคจ้า พ่อนาคฟังเถิดนะว่าแม่กำเนิดนะฮะ
เออ พ่อตายแล้วครับ
พ่อตายไปแล้วแล้วทำไมไม่บอกกูละนาค
ครับครับ
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะกูว่า พ่อนาคจ้า
จ๋า
มึงจะจ่าทำไม เอ๊ะกูแหล่ของกูนะเนี่ยนาคจะบวชแล้วอย่ากวนส้นตีนสินาค พ่อนาคจ้า พ่อนาคฟังเถิดนะว่านาคกำเนิดนะกันมาจากไหน ว่านาคก่อนนี้นาคเคยเป็นใคร แต่หมอจำได้เป็นผีผู้ตายใช่ไหม ใช่ไหมนาคเอ๋ย เป็นผีพุงตายอยู่ที่ริมรั้วลดและลดลัว ไปเลยแล้วพอเห็นแม่เจ้า กำลังนั่งเยี่ยวหน้าก็ลดเลี้ยววิ่งพัวเสียบทันนะ พ่อแม่เจ้ารู้ว่าเจ้าอยู่ในท้อง แม่แล้วก็ต้อง ลำบากบากบันนะไอ้พ่อนั้นเลย ก็พลอยลำบาก
ขาดไม่ได้เลยครับ
ว่าพ่อนั่นหรือหลงกูทนักอย่ากวนส้นตีนเซ่ ว่าพ่อนั่นหรือก็ทนลำบากต้องอดมันอดเผ็ดอดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดโถพ่อก็ต้องอด กินแกงเป็ดนาพ่อนาคจ้าทั้งทั้งที่พ่อก็อยากจะ แม่เจ้า
อยากอะไรครับ
อยากกิน ว่าแกงเป็ด ฝีมือแม่เจ้าแต่ก็กินไม่ได้เพราะนาคเองก็ ลำบากเหมือนกันพอได้เก้าเดือนละปวดเตือนบ่อยๆละปวดตามท้องน้อย ก็เป็นสลัง แม่ปวดสักนิดอยากกินแบงค์ยี่สิบจังอะ พอนาคมีมั่งให้หมอมาที พอได้เจ็ดเดือนเอ๊ะกูทำไมโยนวะ
เอ
เอ๊ะจะปวดท้องย้อนซะนะมึงเนี่ย
ยังไงแน่ครับ
พอได้เก้าเดือนละปวดเตือนบ่อยๆละปวดตามท้องน้อย ปวดไปทั่วแม่เจ้านั้นหรือ ก็ใจละลัวอยากจะเห็นตัว ว่านาคเอ่ยรีบไปโรงพยาบาลนะไปให้หมอเช็คหมอรู้ว่ามีเด็กนะว่าอยู่ในท้องรีบพาเข้าห้องผ่าตัด จ้องจ้องมองมอง จ้องเสร็จก็จ้อง อยากจะโกนพอหมอโกนเสร็จหมอก็รีบพาแม่แม่อา มาได้ยังไงเพราะ แม่อาเจ้าก็ออกได้ แม่เจ็บเลือลายเจ้าไม่รู้แม่เจ็บท้องร้องอีร้องอีเจ็บอีจังผัวก็ไม่มานั่งมานั่งแล้วกำทางอีก่อนนี่ผัวประจำประจำระมทำอีเดี๋ยวนี้ผัวก็ไม่ก็ไม่มาทำดี เจ็บท้องร้องอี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  แม่คันอี แม่เจ็บอี
เออ
แม่อยากหยิกอี
เออ
แม่กวนใจอี
เออ
พ่อก็กวนใจอี
เออพอแล้วจ้า
จบแลอี เอ้ย เอออ
โอ้พีอจ้า
พอแล้วนะนาคนะ
ครับครับ
เออกระจบ
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งไหม ในพระคุณของอะไรนะนาคนะ
ที่ร้องไห้ไม่ได้ซาบซึ้งครับ
ซาบซึ้งทำไมไม่ดับซาบซึ้งละนาค
รำคาญหมอ
ก็นึกว่าซาบซึ้งนาคก็เสร็จลงไปแล้วกับพิธีทำขวัญ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นพิธีต่อไปพิธีวันทาเสมา
ครับ
รอแป๊บนะนาค ย้ายเสมาก่อน มาแล้วนาค อ้าว ตั้งใจนะนาคนะ
ครับ
วันทาเสมาตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
ไอ้ เลขสองจบไปไหนซะแล้วนาค
คนที่นี่เขาชอบเร็ว
ชอบเร็วๆไง
ครับ
อ้าวตัดก็ไม่ว่ากันว่าตามหมอนะนาคนะ อุกาสะวันทามิพันเต
อุกาสาวันทามิพันเต
ปาในสระกัดกับปลาในทะเล
ปาในสากัดกับปาในทะเล
ยาจามิ
ยาจามิ
ซึนามิฮานามิ
เออซึนามิฮานามิ
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมด
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมด
เป็นเพราะฉันตดชิมิ
ใช่เหรอหมอ
ท่องตามหมอจะบวชแล้วยังกดส้นตีนนาค
อ๋อครับ
ท่องตามเลย
เอาเลยหมอ
ฮะ เอาเลยนะ
ครับ
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
ผักบุ้งสามกรรมห้า
ผักบุ้งสามกรรมห้า
ผักกะน้าสามกรรมสิบ
ผักคะน้าสามกรรมสิบ
ผักชี
ผักชี
เน่าไม่ได้เอามา
นี่วันทาเสมาหรือจ่ายตลาดครับเนี่ย
วันทาเสมาจะบวชแล้วอย่ายุ่งกับหมอเซ่ท่องตาม
ผักชีเน่าไม่ได้เอามา
อืมจบวันทาเสมา เอานาคยืนขึ้น นาคยืนไม่นาคหันหน้าไปหาแม่นาคคนไป เอาแม่นาคนั่งลงนั่งลงเลยนะ อืม นาค
ครับ
แม่นาคก็เป็นผู้มีพระคุณขนาดไหน แม่นาคเป็นผู้มีพระคุณขนาดไหน เบ่งนาคออกมาเลี้ยงนาคมาจนกว่าจะโต ไหนๆนาคก็จะเข้าโบสถ์แล้วนะ
ครับ
แม่นาคกราบนาคงามๆสักสามครั้งเถอะ
จะบ้าหรือไง
ทำไมล่ะ
เขามีแต่หน้ากราบแม่
เอาก็กราบกันไปซิจะสอนอะไรก็สอนนะ
ฮัลโหลใหญ่แล้วนี่พ่อหมอ ดิน
ครับแม่
จำไว้นะ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่เขาไม่รักลูกของตัวเอง โดยเฉพาะดินคือลูกของแม่ สิ่งที่แม่ภาคภูมิใจ สิ่งที่แม่รอ คือวันนี้แหละ วันที่จะได้กอดชายผ้าเหลืองลูก ถึงแม้แม่จะตาย แม่ก็นอนตายตาหลับ
ดินไม่เคยเห็นแม่มีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลย
คุณพระคุ้มครองนะลูก คุณพระรักษา ขอให้ลูกของแม่ปลอดภัย
แม่ แม่สัญญาอะไรดินกับดินก่อนนะ
สัญญาอะไรลูก
แม่จะต้องไปใส่บาตรให้ดินทุกวัน
สัญญา
ดินขอกอดแม่เป็นครั้งสุดท้ายนานๆนะ
โอ้ย ทำไมดินพูดแบบนี้ล่ะลูก
เอา
ทำไมต้องกอดเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ก็แม่ดินบวชตั้งนานไม่รู้จะได้สึกเมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับมากอดแม่
ที่หน้าที่หลังอย่าพูดเป็นลางแบบนี้นะรู้หรือเปล่าว่าเราจะบวช
ดินรักแม่นะ
ดิน แต่ดินดูนู่นสิ ดินเห็นอะไรขึ้นมา
อะไรอะแม่
ก็ตะวันนะสิลูกตะวันมันใกล้จะตกดินแล้ว หลวงพ่อบอกไว้ว่ายังไง ถ้าเกิดว่าดินไม่บวชก่อนตะวันตกดินดินจะต้องตายโหง
อยากอยู่อยู่กับแม่นานๆนะ
ไปลูก เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ไอ้ เริ่มเลยค่ะ
หมดเวลาทำการแสดงครับผม
แฟนจ๋า ลองสังเกตผลงานที่เด็กต้องเป็นร วมใจแฟนจ๋ารอสังเกต
ผลงานดีเด่น
ต้อง เพชร รวมใจ
จากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของลิเกลูกทุ่งไทยมาตรฐานผลงานดีเด่นเพชรรวมใจณ อำเภอตะพานหินซอย วัดหลวงพ่อศรี อำเภอเมือง อำเภอเมืองตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับเราคือลิเกภาคเหนือหวังว่าคงได้รับการสนับสนุนและรับแรงเชียร์แรงใจจากบรรดาท่านผู้ชมและท่านที่ชมในทางอินเทอร์เน็ตหรือทางเคเบิลทีวีครับกราบขอบคุณท่านนะครับกราบขอบพระคุณบริษัทดีเจแอดเวอร์ไทซิ่งแอนด์โปรดักต์จำกัดนะครับอย่าลืมนะครับเปิดทางเคเบิลนะครับทีวีณ จังหวัดลพบุรีทางช่องวานรแชนแนลนะครับหรือฟังที่วานรเรดิโอก็ได้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ MHz กราบขอบพระคุณครับท่านประธานกรรมการบริษัทคือท่านวิโรจน์รัตน วิภาหะพร้อมด้วยกราบขอบพระคุณท่านสิงหล เหล็กเข็มนะครับเป็นผู้จัดการขออวยพรให้บรรดาท่านผู้ชมที่ชมการแสดงช่วงนี้งานนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับจะมีงานการใดๆสนใจติดต่อทีมงานเพชรดวงใจได้ณอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเราคือลิเกเมืองชาละวันสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ